สบายดีพี่น้องสุขุสุคน มาเบิ่งสาวนกกับสาวอ้นเฮ็ดงานแต่มื้อนี้สิให้เบาแพนเป็น มือกล้องให้ อาเบาแพนมามา คนงามสบายดี
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอฟซี ก่อน โอ้สุดออกให้งานนะ
คือออกให้งานแต่ละคนนี่ผมมาธรรมดา
สวยงาม
เอาพี่น้องตอนนี้ พวกเกิดโมเมนต์พวก สาวนุ่งกับป้าเพิ่นก็ ทำ
พวกเออบ่แม่นพวก
ทำการ สวนดินพี่น้อง
ออกให้งานจ้า
เจ้าเฮ็ดงามใช่ไหมนี่
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
ฮะ
ย่านพัวนอกใจ
โอ้ เคยเห็นงามแต่เช้าแท้ท่านดอก
ย่านพัวนอกใจ เลยเห็นงามหนึ่ง
โอ้พี่น้องโห ใส่เสื้อแขนสั้นใส่กรุ๊ปพี่น้อง คือได้สาวนุกได้
คือมันคือเนาะ
จังเมียผู้ใดเนาะวะ
จังว่าจะเมียเลยจังว่า บ่มือบ่มือตาเอาก็ได้ เป็นตานะ เนาะ พี่น้อง
ผัวเมียรวมบ่ได้พี่น้องแต่ว่า พวกหอมรวมนี่กินได้ นี่พี่น้องที่เพิ่นเอามาทอกที่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ทอกใส่หลังบ้าน พี่น้องให้มันเพียงเดี๋ยวเลย
ได้ไฟยังหนาว
ปิ้งปลาสม กระห่าง
ทอกให้มันเพียงเนี่ยพี่น้องจึงเป็น ที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอา มาใส่ให้พอแล้วก็ ที่มันเหลือก็เพิ่นว่าเพิ่นสิ แบ่งให้ไม่เท่าน้อยนำ มื้อนี้
มาหลบเพื่อห้องจุดบัว
บ่าวแพงกับลุงนาก็ได้พากัน เท กันเปื้อนข้างบ้านเป็นที่เรียบ เป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เพิ่นบอกว่าแบ่งกันเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นสิส่วนดินแต่ว่า สองคน ผู้ชายละ เฮ็ดเวียงเทปูน พวกนี้ลุงว่า ไว้ถึงมือเพิ่นเพิ่น เว้าหาพี่น้อง ทวงเมียตั้งแต่ เช้าพี่น้องเจ้าคืองามได้แสดงเพิ่นว่า กล่องนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้ไม่เท่าน้อยเด้อพี่พี่น้องเด้อเพิ่นให้เอาไปส่งเพื่อนเพิ่น
คะแนนสิคนไหวนะ
ที่มันเหลือ
เอาเพิ่นไปล้างบ้านก็ได้
เพิ่นเป็นคนมีน้ำใจพี่น้องเลยแบ่งพี่แบ่งพี่แบ่งน้อง แล้วเพิ่นก็ส่วนน้องแล้วเพิ่นก็สิสร้างดินมาใหม่ของเราพี่น้อง
ตั้งเสียงเดี๋ยวจะถูกวันนี้ไป
เอาขยันขยันขยันมาแพนจะให้กำลังใจสาวนุกบ่ฮู้ว่าเห็นหน้าบ่แพนเพิ่นสิเมื่อยตื้มบ่พี่น้องคือว่าเพิ่นมีกำลังใจ
เมื่อยเติมพี่น้องเอ้ยเพื่อเฉพาะออกแต่ละคำ
<laughs> พี่น้องใจร้ายจังเลยเนี่ย
เพื่อนดินนี่บ่เมื่อยเท่าอันเพื่อสิพังบ่แฟนเบาแต่ละคำพี่น้อง
ตอนเที่ยงเพิ่นสิมีเมนูหยังก็ไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยพี่น้องไปแล้วพี่น้องไปแล้วโหโหเอ้าล่มแท้พี่น้อง <laughs> มาแล้วพี่น้องเอาสวนสวนสวนเดี๋ยวเย็นนี้จะให้เบิกตังค์คนละห้าพันกีบ
เย็นนี้อดข้าวใช่เลย
คนละห้าพันกีบไปซื้อนะกินก๋วยเตี๋ยวกิน
ซื้อกาแฟนมมากินกาแฟเลิกกันเลย
กินคนละครึ่งกับสาวนุก
เออแม่แล้วสื่อไปนม
เนาะ ซื้อกาแฟนมมาดูดจะจะกินที่ไม่ให้เลย
ม่วนเข้าออกแล้วคิดอีกเสือแค่เฮาอยู่ให้เห็นม่วนร้อยเขามากัด
แม่เลย
กัดอีกหรือบ่ฮะ
เออเบียร์เขื่อนกัดอีกแล้วไร
อืม
ยอม
ยอดมะม่วงบ่เห็นอีกเลย
เออจักมันมันเข้ามายามไหนวะ
เขางามเฮาบ่อยู่บ่เห็นนั่นแหละของหัวเขาออกแล้วบ่ปิด
เฮา เฮาใส่ปุ๋ยวานนี่ยังเปะเอ้ามันคือมากัดกินอีกแล้ววะ
ยอดมะม่วงบ่มีอีกเลย
มันบ่เกิดดอกก็คือ
มันเกิดอะไรได้โอ้ย
หึ
มันเกิดดอกได้ฮะ
เกิดแล้วใช่บ่
เออ
ไปออกมัน
เอางัวกินเลย
อันนี้หางัวแม่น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 งัวงัวตัวนี้นี่เนี่ยย่างมาอยู่
มะม่วงอันนี้เราม่วงแซ่บ
นั่นเลย เราต้องคอยแซ่ต้น
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วคือแล้วคือแล้ว โอ้แสบตาขนาดพี่น้อง คอจะไม่ได้เสื้อตัวนี้วะ
ลองให้ชาวลูกวะ
บ่พอสิซะตัวนี้ค่ะเอาให้ซะสิเอาตัวใหม่ให้ซะ ป้าลูกแล้วดิ
มาของเก่าบ่บ่แพง
เออมาของเก่าได้
จะมาของเก่าบ่ของมาของใหม่ได้
คือบ่มาของใหม่เขามาของเก่าเขา
นี่อะไรเอาของเก่าบ่
ของเก่ามันใส่ดี
มันใจดีของเก่า
เออ
ทนทานอีกบ่
ดีได้บางอย่างของเก่าก็ ใส่ดีได้
มีมีค่าคือกันได้เราเก่าเนาะ
เออ มันก็มันมีคุณค่าของอันใหม่ใช่ไหม
อืม
มันแพงกว่า มันแพงกว่าของใหม่อีก แม่นบ่ลูก
แม่นแล้ว
ของเก่าก็เป็นของ เป็นของดีไว้ง่ายครับพี่น้อง
เอาดีๆเอาดีๆ โอเค
นี่พี่น้อง กำลังสุกมา แต่ว่า หลายเที่ยวเวลาพี่น้องเลยแต่ว่าว่าแพน จับให้ตอน ส่วนแล้วก็ตอนเทเลย
มึงอาบน้ำ
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
เหงื่อออกแล้วจะได้อาบน้ำอีกรอบสองเลยนี่ อาบอีกรอบสองพี่น้องเอ้ย
เอาเงินไปซื้อพี่น้อง
มือกล้องนี่จ้างมาแต่ญี่ปุ่นไปเลยพี่น้องเลย เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน เงียบกิ๊บพี่น้องเลย บ่ตอบเลย
โคตรเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแต่ก็อดทน งานคือเงินเงินคืองานเราไม่ทำเราไม่มีเงินใช้
โอ้ เบาดังแท้นี่
อ้าว อาจารย์ซี่รถ มาพี่น้องจะได้ยิน น้ำส้มเขาเหลืออยู่ทุกเวลาเลยว่า
พี่น้อง
ต้องซื้อทั้งหมด น้ำส้มเขาเหลืออยู่ทุก นี่ตู้เย็นในห้องเขาไว้บ้าน
บอกแพนไปซื้อ น้ำเป๊ปซี่ก็ได้
ไปซื้อนมมากัน
อืมเออ กาแฟนม เห็นเปล่า
รถแห้งเหรอ รถแห้งเหรอ
เฮ้ย นั่นแหละเอานักโทษ
เอา
เดี๋ยวเอาเด้อ
ตามไปด้วยกันเลยพี่น้อง
เยอะเลย
ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
สาวนุก สู่ต่อพี่น้องเมื่อย ให้เบาแพนไป ซื้ออันนี้ ซื้อกับพี่นมเย็น มากิน โอน ปีกปีกได้ ปีกได้นางเอกได้
ได้ยินใครไหมเนี่ย คนสวยเลย
จ้า
คนสวยไม่ได้ต่ำนะ
<laughs>
กล้าวะ
รับรองว่าต่ำแน่นอนเลย
รับรองตำแน่นอนนะจ๊ะกล้าบอติ
จ้า
ไปซื้อกับเพนมนะพี่
พี่เข้าไปมันหมู่ไปเลยนะ
เมื่อยแล้วพี่น้อง
เมื่อยพี่น้อง
<laughs> เบาพร้อมกัน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องพักก่อนพักอันผ่อนหากินเขาวกินน้ำเขาวเที่ยงก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เขามารับชมช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ่าวแพนสาวนกจ้าบ่าวแพนคุณขยันนะจ้าพี่น้องแม่คิดพ่อแอจ้าลาไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย